มา พี่น้องครับ นี่ได้หูงัวมา ล้างก่อน นี่เปิ้นเผามาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ หูวัว หูวัว ดู เผามาเรียบร้อย ล้างหม้อๆ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันนะครับ ล้างนอก ล้างใน ดูครับ เหมาะๆ เลย ดู หูวัว นี่ครับ จะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไป เกลือป่นเหียสักจ้อนป๋ายหน้อย โอเค ครับ หูงัวครับ ลงไปต้มเลยครับ ต้มหื้อเปื่อยๆ เดี๋ยวเฮามาหั่น แล้วก็เอามายำ ต้มละไว้นี่นะครับ ครับ มาท่านผู้ชม ต้มจ๋นเปื่อยครับ น้ำแห้งเปื่อยอย่างเหมาะแล้วครับ ไป เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาซอย ดูครับ หอมสด มาท่านผู้ชม ดูครับ หูงัวเปื่อยๆ เลย ดูครับ มีดกดลงไปเปื่อยแล้วครับ ครอบแคบ ครอบแคบแล้วนี่ หั่นเป๋นชิ้นครับ พอดีคำ เดี๋ยวเราจะเอาไปยำใส่น้ำพริกลาบเหมือนกั๋น ดูครับ ยำแบบเมืองๆ บ้านเฮา น้ำพริกลาบหอมๆ นี่ ดูครับ ดูความเปื่อย งึดๆ เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้มันฮ้อนอยู่ ผมยังใจ๊มือกำบ่ได้จ้ะ ดูครับ ความเปื่อย ดูครับ หอมสด เนี่ยครับ เอ็นหูมันงึดๆ งึดๆ เลยนี่ ท่านผู้ชม ดูครับ ชิมพอสักอัน เหมาะ ครับ เดี๋ยวซอยก่อนครับ แป๊บนึง มาท่านผู้ชม นี่น้ำซุปตี้เฮาต้มมันไว้ตะกี้ นี่ครับ หูงัวตี้เฮาหั่นแล้ว โอ้ ครับ เป๋นหม้อเหมือนกั๋นเด้อ นี่ นะครับ เดี๋ยวปรุงกั๋นเลยครับ นี่น้ำพริกลาบเหนือบ้านเฮา เป๋นถุงเลย ใส่ลงไปครับ ปะทู หอมแต๊อ่ะ ครับ เกลือป่นนิดนึง โอเค จางหยังก็เติมเอาครับ ผงปรุงรสหน้อย นั่น ใส่ลงไป คนหื้อเข้ากั๋นครับ ปรุงไปจิมไปเด้อ ดูครับ ดูครับ น้ำฮ้อนๆ เลย ดู หอมสุก อ่ะ เดี๋ยวจิมผ่อหน้อยก่อน อ่ะ ขาดอะหยังก็ปรุงเติมไป จิมผ่อครับ โอ้ สุดยอด น้ำพริกนี่หอมโซะ เผ็ดเหมาะครับ โอเค ถือว่าได้ตี้ละ มาครับ ผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อยครับ เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่าง ใส่ไปหมดนี่เลย หอมโซะ ดูครับ ยำเมียงๆ บ้านเฮา เนี่ยครับ สุดยอดเลย ดู ผ่อเหียเต๊อะ ธัมโมสังโฆ ป้อแม่ปี้น้อง ดูครับ ป้าดโธ่ กลิ่นมันตึงหอมสดๆ มาแต่เนอะ มา เดี๋ยวตักเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยหื้อผ่อ ดูครับท่านผู้ชม สุดยอด หอมโซะครับ ดู ยำหูวัว ดูครับ จิ้มผ่อครับ หอมโซะ แซ่บ บ้าเผ็ด หอมพริกลาบ ดูครับ หูมันงึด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 เลย สุดยอด เมนูเนี่ยครับ ต๋อนเย็นๆ กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ กับข้าวก็ได้ แกล้มเหล้าก็ดี <laughs> เมนู แกล้มเหล้าก็ได้ กับข้าวก็ดี ครับ ดูครับ ป้าดโธ่ เหมาะ สุดยอด หอมแล้วครับ หอมกลิ่นน้ำพริกลาบบ้านเฮา ยำแบบเมืองๆ นะครับ สุดยอดอี้เลยครับ ใผมีหูวัวลองไปเยียะผ่อครับ สูตรเนี่ย รับรองว่าสุดยอด โอเคครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านตี้ติดต๋าม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกั๋นใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ